สวัสดีครับผมอนุสวัสดีเนี่ย
สวัสดีครับ
ไปแล้ว
แก้มือครับลาบงัวหมดเลย
สาวสาวอีสานสาวอีสานจะไปอาบน้ำ <laughs> มันทายดอก <laughs> วันนี้มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อย่างก่อนนะวันนี้ ก้อย
แก้มือแก้มือ
หลับเนื้องัว
วันนั้นบะหมี่ขม
ลาบงัว
มันนั่นมันมีขมมันมีดี สั่งเนื้องัวจาก เพิ่นได้แฟนคนเกาหลีนะสาวอีสานเนาะ แต่เนื้อบ่งามปานไหนครับขอติหน่อยเด้อเนื้อติดไข่เนื้อติดมันเนาะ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 
แม่น
แต่ตับนี่เว้ยพี่น้องเอ้ย นะ ตับงัวเอามาล้างแค้นกินห้องน้องกีมันนะครับ แต่โทรบอกน้องกีละน้องบ่าวเหนือก็เลยเลิกงานมาสี่ทุ่มน้องกีเลิกหกทุ่ม แต่จะหั่นรอนี่ก่อนอันนี้ของแท้ฮันโอด
ของแท้ของแท้
อืมนี่ของแท้ แล้วก็เลือดอีก พูนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาชมฝีมือโอดแล้วก็พักเต็มโต๊ะเลยครับ แล้วซาวไปสั่งครับ ต้มหัวหมู ต้มหน้ากากหมูวะ
แม่น
มันนี่สั่งให้เพิ่นสั่งส่งทางอินเทอร์เน็ต มีทั้งเนื้อเป็ด เนื้อหมู เนื้อไก่ เป็ดเป็นตัว แต่วันนี้เห็ดลาบเงิน เลี้ยงส่งนะอดนอดจะไปเฮ็ดงานไหนวะ
งั้น
งานสวน
งั้นสวนงั้นเข้า
อืม เดินทางมืออื่นนี่นะครับนี่นะ แต่วันนี้เฮ็ด ก้อยเนื้องัวสูตรนะอดก่อน แกล้างแค้นมื้อนั่นน่ะนะ
มันลืมดี
อืมวันนั้นบ่มีดี นี่ครับดีเบาเนื้อ นี่ แต่ข้างล่างไทยจะเป็นไข่แล้วนะโนเนาะ
แม่น
ดีบ่าวเหนือเคี่ยวตั้งแต่อยู่ห้อง น้องเก๋พ่อน้องเก๋มานั่นแหละครับ หมดก่อนมาละเบิงของนะอดเต็มห้องหมดเลย โอ้นะ ต้องแยกเอามันก่อนโอ้ ซื้อซื้อแล้วมันส่งเทคแปรมาพี่น้องเอ้ยมันติดมันขนาดเลย เนื้อบ่งาม เนาะ
แม่น แต่มันย่างสุดยอดเลยเนี่ย
อ๋อมันติดมันเนี่ย
ขาวๆเนี่ย แม่น
เลือดนี่ก็เข้าทางอยู่นี่นี่ วันนี้เรากินดิบเลยเนาะ เก็บถั่วดิบเลยเนาะ
แม่น
ไปเดี๋ยวที่ตามอีกพี่น้องเอ้ยที่ตามปรุงเลยหั่นก่อน หั่นหน่อยๆแล้ว หั่นอย่างอีกนะเอาหน้ากากหมูดิ
ไก่
โอ้ยเอาหน้ากากหมูมาหั่นเลย
เดี๋ยวต้มสุกแล้ว
เทียมจากอย่างว่า
มาแล้วครับน้องเก๋มาอีกแล้ววันนี้
มาแล้วครับสวัสดีครับ
วันนี้เอามาแบบของผมแล้วน้องน้องบีมอยู่พูนครับนะ
สวัสดีจ้า
วันนี้มา
วันนี้มีดีเด้มื่อนั้นลืม
วันนี้มีดี ดีตั้งแต่อยู่กับน้องเก๋มาเลยเนี่ย จ้าตั้งแต่อยู่ห้องมาเลยเนี่ย
เอามานำเถอะ
อืม
ดีครับ
ดีก็ดีงวนล่ะ
ดีหมูมีจะดู
อืม มันจะมีสองดีมันจะมีดีแพะอยู่ตัว
แม่นบ่
อืม
ดีหมูบ่มีบ่
มีมีเพิ่นกินกันแล้วก็นี่ที่เขาเคี่ยวมันเด้
มีแต่ลาบ
กับ
หัวใส่ตับหมูด้วย
สั่งหน้ากากหมูมาต้มแล้วก็อย่างไรเฮ็ดหยังก็ยำมะม่วง
อืม
ใส่ปูสด
ปูละลายแล้วสิ
อืมละลายแล้วเพราะซื้อปูถึกนะซื้อปูในร้านแพ็คละสามพันแท้
ในซุปเปอร์เพลเจ็ดแปด
ในซูเปอร์แพ็คละหกเจ็ดพันแปดพันมุ่นน่ะ
อยู่ใส่
เอออันคันเราหยุดเอาที่อยู่ให้เราเนี่ยแม่กินบ่อั้นนะแม่นบ่
ยิ้มไรเท่าไหร่
อันนี้อย่างอีกซอยกัน
ยำม่วง
ยำม่วงใส่ปูโอ้พี่น้องเบิ่งนะครับ
แซ่บ ไอ้สิมจีแซ่บบ่
แซ่บใส่ปูมากเบิ่งกล้ามมันแต่พอดีเปิดแกะเอาเรียบร้อยสาวสารเนาะ
ปูนะ
อืมเปิดปูเปิดแกะมาแบบเหลือแบบนี้เลยจัดระเบิดโอ๊ตเฮาไปตีนะก่อนตีอ๋อนี่
เอาจะเกียบตีตี
พี่น้องเลย ใช่ปะกินก็พื้นเนาะ
อืมหมด
มาละหนึ่งชุด
หมดอย่างที่กินอย่างที่กินอยู่ข้างพัดลมแก้ร้อนนั่นสิมันบ่
กับอย่างก็นี่หน้ากากหมู
อืม
ต้มหน้ากากหมูครับจัดการเลยโดดลุยเลย
ก่อน
เป็นไข่โนดเขย่าพร้อมดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนเนาะมันบ่คม
อ๋อจัวตีลงไปเออเบิ่งความเขียว
ใส่
เอ็นไข่มันยังวะติดเนื้อมา
ไปไปขว
เอาไปขั่วใส่เกลือวันนี้โหนดปรุงครับปรุงอีกแล้วมันนี่แต่ปรุงแบบขมบางแค่มันนั่นนะจ๊ะเนาะน้องเก๋เนาะมันนั่นโอ้ยน้องเก๋สั่งบอกให้ไปเอาดีไปน้ำเนื้อไอเด้อลืมจ่อยไม่ได้กินผมเนาะนี่ก็เลยห้องน้องเก๋ไปกี่ห้อง
ตับเนี่ยตับหลายๆกว่าเนี่ย
เนื้อเนื้อมีเนื้อเหี่ยวมีแต่ตับ
เน่นอยู่
เนี่ยมันจะได้
เนื้อได้ก้อนเดียวเนื้อแพงกว่าตับอีก
ก้อนเดียว
เนี่ยแพงกว่าเชียงใหม่ดิว่าไหม
แม่นอยู่เกาหลีนี่เนื้อเหรอเนื้อแพงกว่าเครื่องในบ้านเฮานี่แย่งแต่หาเครื่องใน แล้วก็ใส่ พริกป่น
พอบ่ ได้แล้ว
ว่าแตกต่างจากมื้อนั้นเด้มื้อนั้นใส่น้ำมะนาวไปบ่โนดแม่นบ่ แต่มื้อนี้
ไม่ใส่ดี
ใส่ดี
ชูรส
ใหญ่นัว
ใส่หลายมันน่าดีไปอยู่เลยนะ เทงานขาอ่อนปวดขาได้เลย
นั่นแหละ โอ้หวานเข้าโคจุยๆเลย
หอมเนาะ ใส่เคียงครบแล้วหอมเนาะดาบงัว
ใส่ถุงมือดิเอาบ่ เพิ่งเอาถุงมือมาให้โนดเนี่ย
ผมจนที่เสียดแล้วยังใส่ถุงมือเนาะ
บอกกันเลยบอกกันเลย ได้เครื่องทางแล้วบัวได้เครื่องทางแล้ว
เอาบ่
อยู่ กับน้องเก๋อยู่โรงกองก็กินสองคนน้องเก๋เนาะ แต่เป็นลาบเหนือส่วนมากอะ
เสียน ยอดปุยตุ้ยเด้ลาบ รสลาบแซ่บเนาะ
เก๋ชิมมือเนาะ
บ่เผ็ด
อืม
จางพริกนะ
บ่กินตับ บ่กินตับเยอะ มีใบเกียร์ชิมบ่ได้
กากพริกบ่ มึงว่า อืม
มันคือชิมโดน
อืมชิมโดดแล้วมันก็บอกบอกรสชาติเป็นยังไง
มาแล้ว
จริง
กูเลยสั่งเว้ยช่วยที่ช่วยที่มาเทียบมาเทียบอะไร
บ่ มันจะเคี่ยวจนกลืนเลยนะมันต้องถึกลิ้นไก่ถึกอย่างก็จ้า
ลงไปบนเดี๋ยวบัว
อันนั้นเก๋
จะจิตใจไม่ได้
ให้มันถึกลิ้นไก่ถึงรู้รสชาติมันบอก
เราหาครับ
จะจิตใจไม่ได้มันครับ
ไม่ใช่บอก
เอาคนหลายๆ
ผู้ใดที่กินขวดเนี่ย
มันจ้าก็กินอยู่มันจ้า
กินเป็นแบบ โอ้ยรถพอแล้วนะดิบแล้วกินแล้วเราดิบกินดิบอยู่
เออใส่ขมเข้าไปเขาท่าวะ
อืม ไปได้ครัวกับครัวครับแบ่งกันครัวแบ่งกันกิน
เอาละไปแยกคนก็ได้
จางมากเลือดบ่
ใส่ติ
อืม
ใส่เลือดจานหนึงไม่ใช่เลือดจานหนึงเอานี่เอา
อืม
อันเบงเวนไม่ใช่เลือด อันนี้กูบ่กินอันนี้
อืมน้องเก๋หน้าโหดก็ยังบ่ค่อยกินเลือดเลยครับเนี่ย
กินเยอะครับ
หน้าแหล่เนาะบ่กินเลียด
ว่าออกไปอีกหลายเนี่ย
กินเลียดต้อง ใส่เลียดไปต้องหน้าแดงแดงทึ่งเนาะคือไก่ตีน่ะก่อนที่เป็นคนน่ะ
หน้าเหี่ยมๆดิ เออ เหม็นอยู่
ว่าไป
โอ้หัวสั่นเนาะ
พอใช่ใส่อีกเนาะ ใส่อีกบ่
เอาตามสบายยังวะยายกินได้หมด เดี๋ยวพี่ไปจะบอกว่าจะไปใช้หลายโพสดีเลยเนาะ
แต่
อยู่อยู่ที่คนมักพี่น้องเอ้ยแม่นบ่โนด
เนี่ย
อื้อจ้าเบิ้งน้องเก๋เบิ้งสีสันเนี่ย
นี่นี่นะตับหัวของแท้
อืมตับหมูของแท้มันนั่นตูให้ตับอยู่หมดตับตับหมู
หมูมา
เป็นจุดๆอยู่
อืม
เออ
อืม
จ้า
หมูรอแพะไม่รู้
มาหมู
อืมว่าไปอีกแล้ว
ยายเดี๋ยวกินแล้ว
ห่วยตับมาว่าไงแบบนั้นตับใหญ่เนาะ
เดี๋ยวมาดู แบบจังไดคาดยัง เขาคาดยังเติม
ดูดี
คือบ่เขย่าได้ดีอะ
เป็นยังเนาะ
โอ้ขมคือหยังเนี่ย จำได้ดีบ่
ใส่เหรียญเรามันจางว่ะ
สองคนน่ะกินเค็มคือกัน
ไป
เจ้าก็เค็ม
ลุงอ่ะ แม่นอยู่
รถพี่บัน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จังโมงวะ
เที่ยงคืนครึ่งครับ
เที่ยงคืนครึ่งพอรอน้องเก๋น้องเก๋เลิกงาน
เที่ยงคืน
หก เที่ยงคืน
เลิกงานเที่ยงคืนครับ
มาอาบน้ำนี่ครับวันนี้นะ
อืม
หืม
ลองดูพี่
ตื่นไปสวยๆเข้างานเที่ยงคุณ
ใช่ป่ะ
หอมดีวะ
ฮะ
หอมดีวะเนาะ
จ่าเอ้ยมึงกินไปกินดิบมันก็ไปบ่ถึงแล้วจ่าเอ้ย ฮะน้องเก๋ แล้วไปกินเลือดไปกินตับอ่ะ
ใส่อีกวะดีใส่อีก
เอาแล้ว
ดีเลย
อืม
ไม่มีจะต้องมีเสียง
โอ้โหขมขม แซ่บ
ลอมมา ใส่นี่หรือใส่จาน ใส่บ่
ไอ้ละเขาใส่นั่นละลูกทางสดดิ โอ้ยเนาะ เบิ่งนี่ลาบเขาทำไว้เขาได้ลาบเลือดดิ กันรถ เนาะ
สุกเล็กสุกเล็ก
อืมซกเล็ก นี่ของน้องเก๋ แต่เขากิน
บ่ซีเรียสครับ
กินได้อยู่กินเลือดก็ได้
กินได้เบิดครับ
ซีมเมา
เจ้ามันนี่หวานบ่น้องดิ
อ่า ตัวไปนี่นะครับนี่นะ
พาเบิ่งเบียงกันพี่หมด
หมดกับเขา
มาลุยเนาะสาวๆเนาะ
อุ้ย
นี่ลุย น้องบีมน้องบีมมานั่ง
อ๋อมีถ้วยอีกอยู่
ปิ่มกินไอ้ซุปก็ได้
เอานี่เอาไอ้นี่นี่อดเบงจานนี่อีกอย่าง
มาพี่มาพี่ เบ่งพูดเบ่งพูด เป็นยังไงจวดเลยเด้อ
พอแล้วมันคือได้หรอ
พอแล้วไอ้
โอเคครับ
อะไร
พี่น้องอันนี้ไปใส่เลือดอ๋อโอเค
เส้นจานไปเลย
อะไร
ข้าวนี่แบบเลย
เป็นยัง
แซ่บแซ่บ
นะ
นี่ก็
นี่ครับ
พี่เลียดเลย
กินบ่ เอาไว้เขานั่นเยอะ เอาใส่ถ้วยน้ำปลาหน่ะมาน่ะได้หนึ่ง
โอ้โหแซ่บแซ่บ
ต้องเอามาหลาย ต้องเอามาหลาย ตับเขาบ่กิน แล้วสีแดงไว้ยัง
ไอ้งอยนี่นี่
ไอ้ยังไง
หัวลาบ
สด
ยูดจานไปหน่อยนี่ ที่เฮียสนุกว่า หน้าคือเด่งก็มูที่หรอ
เจ้าประจำครับเจ้าประจำ
ได้เลือดตัว
แลนเลือดแลนลมเด็ด
นี่การพักมินารีเป็นบ่
เมาบ่เมากระแดง บ่เมียนอ่ะ ไอ้ซื้อมาอยู่ที่ผักมีนาดีอ่ะ
เป็นอย่างนี้มั้ย
ซ้ำน้ำมงซ้ำน้ำมุน
ตำน้ำมัน
อืม ซ้ำน้ำมุนที่เอาไปให้โคจรีร้านเฮาน่ะ
อืม แซ่บๆหอมเนาะต้องบีมเนาะ หอม
ไปเสาเก่าบ้านเฮาอ่ะ
เนี่ย
ตำมะม่วง
จำมุงแอมเข้าอ่ะ
อืม เฮ้ยเหรอ
อืมบ้านบ้านเบาเหนือเพื่อน
อืม
ลืมว่าที่อยู่สองชั่วโมง
อาหารหลับ ยื้อเรื่องเลยมาถึงอะไรมูเลยบนบอกคือแบงค์ยังวะ ไปกลางมันถึงอยู่ที่
ถ้าเรียกง่ายก็เรียกว่าสดเล็กกว่านั้นเนาะ
ตาออกดังกว่าโอเค
กินเข้าไปก็น่าไหลออกดังน้อยที่ไหนครับ
กลางทั้งแรกพี่
โอ้โห
สุด สุดเลือดฟงออกจาก ถ่ายรูปลงออกข่าวคนเดียวบัดนี้
แม่แม่พาไปโรงพยาบาลเนี่ย
ตายหน้าเนี่ย
พาผมไปโรงพยาบาลเนี่ยสาวสารพาไปโรงพยาบาลเนี่ยถ้าใจเลือด
อืม
นี่ดิ
หมดจริง
อืม พักเงียบหลับก่อนแซ่บ
อืม
น้องเอ้ยน้องบีบเรียกว่าอย่างไรนี่
ฮะ
อืมสาวจัน
กำน้ำมุน
ฮะ
สำน้ำมุน
อืมแซ่บๆนี่ครับ เป็นคือยังใบอย่างเหรอ
มีแต่ตับเลยน้ำดิบไหม กินสุกรส
เป็นคือยังใบอย่างนี้ใบขึ้นชัยใบอย่างเหรอ
เนื้อมันมีน้อยเดียวนึงออกมาน่ะซื้อมา
ฮะ หอมหอม
แซ่บอยู่ดีนะแซ่บกว่าผักมีนาลี
อืมหอม
มันบอกว่า
อืม
จุฬามันเอาเอามาผสมกับ ผักสลัด
อืม ตามที่ไปเฮ็ดคนจุลี
โอ้พี่น้องเมื่อข้ามไปเที่ยวหน่อยว่ามันเป็นสีแบบดูโหดแท้แท้มันนี่อยู่ซื่อ
โอ้เนี่ยอยู่ในเรียกเหมือนว่า
ได้ เดี๋ยวพี่ๆก็จะเขียนมาได้เป็นไง
หืม
ป้าไปกินยาใช้พยาธิเลยน้องพี่เป็นห่วง
โอ้โห
ครับ
อยู่ใกล้กันเท่าได้จากกำลังบินกำลังกีกันอะไร โดนโดนบ่ได้พอกันทีนึง
ลืมก็ตรงกันครับ
อืม อันนี้ทางที่เดินทางไกลเลย
นี่คือลองนกมือจะเดินทาง กับประกาศหนึ่งก็สัปดาห์นี้ ขักหินประกาศจ้อน
ประกาศ
เมื่อคืนมื้อไปจากมอง
นั่นบ่
มันแรงพุ่น
ตลาดน้ำแรงค่ะ
กัดหน่อย
รถเหรอแท็กซี่เดี๋ยว
จักเพื่อเพื่อนผู้คนได้ผัวเกาหลีอยู่ใกล้ๆห้องนี้ละ
มาอ่ะจะตับ
สีสุกเลยกับหมู
พี่ซุกดูพี่
บ่มีเนื้อยังวะ
โอ้ยเนื้อก็สงสารเบิ่นเอามาให้ ถอกกำปั่น
เปิดเนื้อเพิ่นมาส่งวัดร้านที่ไปเปิดเบิ่งนั่งไปซ้ำที่ฉันอ๋อทอกำปั้นนี่แหละเนื้อหมู
เท่าไหร่ครับชุดนะ
หมื่นหก
แต่อย่างอื่นดีอยู่ จังกับตาปูกับเป็ดไก่ ดีอยู่
สั่งอย่างรถไถ
บ่
เราบอกคนเชียงราย
เพิ่นขายในเฟซเห็นไหม
แกบอกคนเชียงราย
ไอ้ซื้อเพิ่นแถมแถมเนื้อหมูบุตรกิโลนึงเพิ่นเลย
อืม ซื้อเป็ดตัวหนึ่งไก่ตัวหนึ่ง เนื้อหมูกิโลหนึ่ง
เบิดเงินหกหมื่นเอ็ดได้ละ
มึงหกหกหมื่นหนึ่งพัน
รวมค่าส่งเพิ่นเลยแถมเนื้อหมูกิโลนึง
เราแถมหมูกิโลหนึ่ง
ส่งแพ็คเปมาบอก
แต่เพิ่นอยู่ไปอยู่ประเทศไทยได้เออเพิ่นไปอยู่เกาหลีเด้
จ้ะ
เพิ่นอยู่ประเทศไทยเพิ่น เพิ่นไปเที่ยวประเทศไทย
บอกที่จริงแล้วก็อยู่เกาหลีนี่แหละนี่เรากลับบ้านสงกรานต์
เพิ่นให้ อืมไปเที่ยวเพิ่นก็เลยให้แฟนไปจัดการให้อะนะ
อืม
แต่เกาหลีเพิ่นอาจจะบ่รู้ว่าเฮามากินลาบก้อยจังซี่แม่นบ่ เพิ่นก็เอาเนื้อติดมันมาให้มึงนะ
ผมอะ
กูคำใหญ่ไปบ่
นะมันยังแซ่บแบบ
อืม
เออแต่น้ำจิ้มใช้ถ้วยเนี่ยนะ น้ำจิ้มนะ แบบใช้ถ้วยเลย ไม่กินหมูยังมันแข็ง
นี่พักมีนาลีแข็งโอ้โห
อ่ะ เตากันเนี่ยนะน้ำมันแข็ง
แข็งอยู่บ่พี่ตึง
เฮ้ย
โอ้
ไม่เหลือแล้ว
แข็งเนี่ยเนี่ยแข็งเป๊กเลยนะ
กินมาได้อีกแล้วใช่ไหม อ่า
เปล่าสอนมาตรการ
อืม มามาครบคนแล้วนะ
เวลา
กินมันหมดก่อนก่อน
มันต้องกินตับก่อนจ้ะ
ผมไม่กินตับจุ มันนั่นนั่นนะ
หวานวะ
หวานหวาน
พวกอีกบอก
มันคมอ่ะ เดี๋ยวพวกมะกอกนะ
ลูกมากินดิบเลย ลูกกับพี่พี่มากินได้เราได้กินแค่เนาะ
เนี่ย
ตับดิบ
บ้างว่าไปบ้างโอ้นมเกาหลีคือกินดิบเลย หน้าตาดีๆนั่นมักดิบคืออย่าง ตัวเรา
แค่นี้เป็นตับงัวอยู่นะ
อืม
อะไรกันก็เข้าไปงัวอยู่
อืม
กินในร้านเลยหรอก การหินนี้อ้วนออกมาล้าน เบงมา
มันบ่หิน
มันมันเป็นประกาศหินมันเป็นย้อนหมูเป็นหัวย้อนหมูต้นน้อยอยู่คนดึงดึงมา
กินอะไรดิกาได้จอยดิ
<laughs> แต่วันนี้จอยแล้ว
อืม
เรื่องอาหารตัวดีแล้วไงกินข้าวมันแซ่บนะ ร่างกันเลย
แม่นอยู่พี่ตึจักสิเฮ็ดหยังกินแหมแต่ละมื้ออะผมคิดโอ้ย
เนี่ยพี่ล้วน
เฮ็ดยากเฮ็ดแนวกินครับ
หมูอ้างว่ะ
นี่
กินหยัง
หลักไก่
จนผมบ่อยาก
อืม
กินข้าวแล้วสองคำ นะถ้าลังเที่ยก็เอาข้าวไปคนกับมันน้ำต้มหอยอะไรกินครับ
อืม
อืมมันนี่บักเค็ม
เมื่อกี้จะไปเสียน้ำปลา
มันนั่น มันน่ะสาวสารแช่น้ำปลาโอ้เค็มเค็ม เหมือน
มื้อใด
ปูดองมันน่ะ
ย่ามันขาวมือนะ
เมื่อไปกินห้องตูนแล้ว
เปล่าเห็ดเนาะ
มันนี่บักเค็มพี่น้อง
อันนี้เสียน้ำไปดูดดู
ปูกล้องเท่าไหร่ก่อน
สามพัน
ซื้อน้ำหมากหรือไง
บอจากคือที่ร้าน ที่ร้าน
เปิดมาซองกอง กองใหญ่เลยนะ
เลี้ยงซื้อมา
เลยแบ่งซื้อเป็นกองน้อยๆกองน้อยกองสามพัน
น้ำยา
ถ้ากองใหญ่กองละสามหมื่นเจ็ด สิบสองกล่อง
อยู่ร้านพี่ก็ขายขายพร้อมหมอนั่นเลย
เพิ่นเอาไปคลุกพริกอย่างก็
คุณเอาไม่เห็ดเคจัง
แค่จัง คลุกพริกโคชูจังคลุกพริกนั่นน่ะ
ที่หัวแบงซื้อ
ถ้าเป็นบ้านเขาก็ คลุกพริกนี่ละคลุกพริกเหมือนนี่ละ แต่มีแต่ปูนะ เพิ่นเอากินดิบหมดเลยเกาหลีมากพอทุกโต๊ะเลย เพิ่ม
ปลาหมึกหั่นเป็นชิ้นเพิ่นขายหมดอะว่าจะหาสั่ง
เสียงดูดไหม ดูดหอย
ดูยังนะ
ดูดปู นึกดูดหอย
อืม
อันนี้ยังมาส่งงวดเห็นพี่ซื้อมาอ้อ
สม
ชมคักชมเนี่ย
ง่วงอย่างน้ำดอกไม้วะ
จักไอ้อย่างบุญตะเกีย
ทำดอกไม้แล้วจ้ะ
อืม ตะเกียสั่งมาหารกันคนละครึ่งอ่ะเราสั่งในเว็บละ ตะเกียคนนึงมักม่วง
แก้กิน
อืม
กินส้มบ้านเรา
มักแบบครอบครัว
ส้มเลยนะ
อืม
อืม
เจียวอันจับ
อืม
น้องบี
เจียวกัน
น้ำพริกปลาหวาน
มใช่ไหม
แซ่บเลยอ่ะ
กินข้าวไม่หลาย
อืมนั่นละ เราแล้วไปกิน
กินเขาแล้วก็กินไม่ได้กินอิ่ม
เอาแล้วนอน
นอนกันนอน ตื่นสวยๆได้เราเข้างานเที่ยง ตื่นแล้วก็ไปร้านเลย
เอาจะไปให้งานมันน้ำบอก
เดี๋ยวจุด รอบไปเลย
อืม
มือตื่นไม่ไปที่ล่างเลยเหรอ
อืม
กี่มันใส่ สองนาทีสองอาทิตย์เปลี่ยนเทียนหนึ่งเสื้อผ้า
ว่าจะสองมือ สองมือ ไปไปรีบเป็นสาระเนาะ
อืม
ก็ที่ใส่สั้นมัน มันได้เอาหมูขึ้นเลย
อืม
แซ่
เลิศ
อายหมูมันก็
บๆเขานะ
อืม
แซ่บบอนุช
อืมใส่มือเดียวเอ๊ะที่ว่า
ฝีมือสุดยอดเลยวันนี้นะ โอ้
ผมกันแล้ว
ไปน้องเกแซ่บบอกกินต่อเนาะ
แซ่บครับ
อืม
มันจะกินนี่โดนอยู่นะไปกินสักใจกัน กดติดตามคลิปหน้าเดี๋ยวกด subscribe บนสารในเรื่องนี่ก็กินตามพี่ตามน้องเนี่ยเนาะ
อืม
สำหรับคนไข่แรงก็มาสั่งสรรค์กันแบบนี้น้องเกเนาะ
แม่นครับ
ก็เจอคลิปหน้าว่าพรุ่งนี้บ่าวเหนือยุดน้องเกก็ทำงานอยู่เด้ ก็มากินกันครับกินอย่างความแซ่บก็ห้องกันมากิน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ่าวเหนือสารในเด้อเนาะสวัสดีครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนร่ำรวยเงินทองนะจ้า
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ